ในศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะคะ ช่วงไหนที่คุณเป็นเมน มีประจำเดือน หรือถ้าเป็นทางแพทย์แผนไทยจะเรียกว่าช่วงที่คุณมีฤดู เป็นหญิงมีฤดูนะคะ สิ่งที่ห้ามกิน ห้าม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 กินเด็ดขาด นั่นก็คืออาหารที่มีความเย็น ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่มีความเย็น อาหารรสเย็น อาหารฤทธิ์เย็นนะคะ รสเย็นฤทธิ์เย็นมีอะไรบ้าง ติดตามช่องนี้จะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆ แต่ที่ง่ายที่สุดนะคะ ช่วงไหนเป็นเมน ประจำเดือนกำลังมาอยู่ งดไปเลยค่ะ กาแฟเย็น โกโก้เย็น ชาเขียวปั่น สมูทตี้นะคะ อะไรที่เป็นน้ำของน้ำแข็ง น้ำแช่เย็น บางคนไม่เคยหัดตัวเองเลยนะคะ ไม่เคยกินน้ำอุณหภูมิห้องได้เลย ต้องแช่เย็น น้ำอัดลมแช่เย็น น้ำส้มแช่เย็น ต่างๆใดๆนะคะ ช่วงมีเมนหยุดเย็นไว้ก่อนท่องไว้ ช่วงมีเมนหยุดเย็นไว้ก่อน ไม่กี่วันนะคะ เพื่ออะไร เพื่อตัวคุณในวันข้างหน้าค่ะ ทฤษฎีกลับหลังหันพูดตลอดนะคะ ว่าใช้ชีวิตวันนี้ คิดเผื่อคนของวันพรุ่งนี้ด้วยก็คือตัวเราในวันข้างหน้าค่ะ คนที่กินอาหารเย็นๆช่วงมีประจำเดือนบางคนไม่เป็นไรเลยค่ะ เพื่อนปรินคนหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไร เธอจะกินตามที่เธอต้องการเลย จะเป็นเมนไม่เป็นเมน ไม่เป็นไรจริงๆ ยังแข็งแรงดีอยู่นะคะ แต่จะบอกให้อย่างหนึ่งนะ ตั้งแต่ปรินมาเรียนเป็นนักศึกษาแพทย์แผนไทย ปรินได้ความรู้ข้อหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่เราทำวันนี้มันจะไม่ได้ส่งผลวันนี้ แต่มันจะส่งผลแบบสะสมทีละเล็กทีละน้อยค่ะ ไปส่งผลในอีก สิบ ปีข้างหน้า ยี่สิบ ปีข้างหน้า ซึ่งเราก็จำไม่ได้ว่าเรามีพฤติกรรมที่ไม่สมดุลไม่เหมาะสมอะไรบ้าง ฉะนั้นวันนี้ไม่เป็นอย่าคิดว่าจะไม่มีปัญหาค่ะ เพราะกินของเย็นเข้าไปเกิดอะไรขึ้นคะ เลือดมันจะออกไม่หมดค่ะ พอเลือดไม่หมดมันก็ค้าง แล้วมันจะค้างเดือนละนิดเดือนละหน่อยเดือนละนิดเดือนละหน่อยสะสมไป จนกลายเป็นอะไรที่เหนียวหนืด เป็นอะไรที่เน่าตกค้างนะคะ เป็นทุจริตโทษก็คือโลหิตเน่าโลหิตตกค้างต่างๆ นานไปนานไปเป็นช็อกโกแลตซีสต์เป็นซีสต์ นานไปนานไปเป็นเนื้องอก นานไปนานไปก็เป็นอะไรต่างๆใดๆนะคะ ฉะนั้นไม่คุ้มนะคะ แค่ไม่กี่วันในช่วงมีรอบเดือนค่ะ หยุดไปก่อนเลยของเย็นๆ ช่วงไหนมีเมนหยุดเย็นไว้ก่อน ท่องไว้นะคะ อดทนนิดนึง เพื่อสุขภาพที่ดีจริงๆในอนาคตนะคะ มดลูกเราเนี่ยค่ะ เป็นอวัยวะที่ต้องการความอุ่น ฉะนั้นช่วงไหนเราเป็นเมนมดลูกเป็นเจ้าภาพ เราจะต้องดูแลเรื่องของไออุ่นกายนะคะ ตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องปรับสมดุลและต้องรู้ ผู้หญิง สิบ คนเดินมาค่ะ แปดจุดห้า คนมีปัญหาเรื่องระบบมดลูกรังไข่ ฉะนั้นคุณต้องดูแลตรงนี้ให้ดีนะคะ